กลับมาพบกันอีกแล้วกับข่าวสารทางการเงิน ข่าวสารในวันนี้จะเป็นเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปีจากร้อยละ 0.5 นะครับ ก็จะกลายเป็นร้อยละ 0.75 ต่อปีนั่นเองนะครับ ซึ่งตอบสนองต่อเงินเฟ้อที่กำลัง นะครับเฟ้ออย่างหนักนะทั่วโลกเลยนะครับ ข่าวจากธนาคารแห่งประเทศไทยฉบับที่ 40/2565 นะครับ เรื่องผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินครั้งที่ 4/2565 นะครับ นายปิติเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะครับ แถลงผลการประชุมกนง.ใน วันที่ 10 สิงหาคม 2565 คณะกรรมการมีมติ 6 ต่อ 1 เสียงนะครับ ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปี จากร้อยละ 0.5 นะครับ เป็น ร้อยละ 0.75 นะครับ ต่อปี โดยมีผลทันที ทั้งนี้ 1 เสียงเห็นควรให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.5 ต่อปี เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างชัดเจนขึ้น โดยคาดว่าจะกลับเข้าสู่ระดับก่อนการระบาดของโควิด -19 นะครับ ในภายในสิ้นปีนี้ และจะขยายตัวต่อเนื่องในระยะต่อไปนะครับ ขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกยังมีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงอีกระยะหนึ่งนะครับ คณะกรรมการประเมินว่านโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายมากเป็นพิเศษเพื่อรองรับวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาจึงมีความจำเป็นจะต้องลดลง โดยกรรมการส่วนใหญ่เห็นควรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปีในการประชุมครั้งนี้ ส่วนกรรมการ1ท่านเห็นควรให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.5 ต่อปี เพื่อช่วยลดความเสี่ยงที่อาจจะต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคต โดยประเมินว่าจะไม่กระทบการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและมีแรงส่งชัดเจนจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดนะครับ ตามการผ่อนคลายนโยบายเดินทางระหว่างประเทศนะครับ โดยและความกังวลในการเดินทางท่องเที่ยวที่ลดลง นอกจากนี้การบริโภคภาคเอกชนมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง จากตลาดแรงงานและรายได้ครัวเรือนที่ปรับขึ้นดี ทั้งนี้แม้เศรษฐกิจโลกมีความเสี่ยงที่จะชะลอตัว แต่ผลกระทบ ต่อแรงส่งสำคัญของเศรษฐกิจไทยคาดว่ามีจำกัดนะครับ อย่างไรก็ดี ยังต้องติดตามความเสี่ยงต่อการฟื้นตัวของ เศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปจากต้นทุนและค่าครองชีพที่สูงขึ้น อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี 2565 มีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงใกล้เคียงกับที่ประเมินไว้เดิม โดยคาดว่าจะอยู่ในระดับสูงอีกระยะหนึ่งก่อนจะทยอยปรับลดลงเข้าสู่กรอบเป้าหมาย ในปี 2566 ตามแรงกดดันเงินเฟ้อด้านอุปทานที่ทยอยคลี่คลาย ขณะที่อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ในระยะปานกลางไม่ได้ปรับสูงขึ้นมากในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีอัตราเงินเฟ้อในระยะต่อไปยังมีความเสี่ยง ด้าน สูงจากการส่งผ่านต้นทุนไปยังเงินเฟ้อพื้นฐานที่อาจจะมากและเร็วกว่าคาด คณะกรรมการจะติดตามการพัฒนาการ เงินเฟ้อและการส่งผ่านต้นทุนรวมถึงเงินเฟ้อคาดการณ์อย่างใกล้ชิด ระบบการเงินโดยรวมมีเสถียรภาพ ธนาคารพาณิชย์มีระดับ เงินกองทุนและเงินสำรองที่เข้ม แข็งนะครับ รวมทั้งสภาพคล่องในระบบการเงินอยู่ในระดับสูง แต่การกระจายสภาพคล่องยังแตกต่างกันบ้างในแต่ละภาคเศรษฐกิจ ความสามารถในการชำระหนี้ของภาคธุรกิจและครัวเรือน ปรับดีขึ้นนะครับ ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ แต่บางกลุ่มยังเปราะบาง โดยเฉพาะในผู้ประกอบการ SMEs นะครับ ในสาขาธุรกิจที่ฟื้นตัวช้า และครัวเรือนรายได้น้อยที่มีความอ่อนไหวต่อค่าครองชีพ คณะกรรมการเห็นว่าควรดำเนิน มาตรการปรับโครงสร้างหนี้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเห็นความสำคัญ ของการมีมาตรการเฉพาะจุดและแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างยั่งยืนสำหรับกลุ่มเปราะบาง ภาวะการเงินโดยรวมยังผ่อนคลายแต่มีความผันผวนสูง โดยอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบดอลลาร์นะครับ สรอ.ปรับอ่อนค่าลงตามการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ สรอ.เป็นหลัก จากความกังวลต่อสินทรัพย์เสี่ยงภายใต้แนวโน้มการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก และทิศทางนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ คณะกรรมการเห็นควรให้ติดตามพัฒนาการและความผันผวนในตลาดการเงิน และตลาดอัตราแลกเปลี่ยนอย่างใกล้ชิด ภายใต้กรอบการดำเนินนโยบายการเงินที่มีเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาควบคู่กับดูแลเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่องและเต็มศักยภาพ และรักษาเสถียรภาพระบบการเงิน คณะกรรมการประเมินว่าการที่เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวได้ต่อเนื่องทำให้นโยบายการเงินมี ความผ่อนคลายมากเป็นพิเศษมีความจำเป็นลดลงและเห็นว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายกลับเข้าสู่ระดับที่เหมาะสมกับการขยายตัวของเศรษฐกิจ อย่างมีเสถียรภาพในระยะยาวควรดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยให้สอดคล้องกับบริบท เศรษฐกิจและเงินเฟ้อในระยะข้างหน้านะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยลงวันที่ 10 สิงหาคม 2565 นะครับ ข้อมูลในส่วนกลยุทธ์นโยบายการเงินนั่นเอง นะนี่คือข้อมูลข่าวสารนะครับการปรับขึ้น นโยบายดอกเบี้ยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เวลาเงินเฟ้อก็ต้องปรับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพื่อกดเงินเฟ้อนะครับ ไม่ให้มันเฟ้อหนัก กว่านะครับแต่ผลกระทบ ที่เราจะต้องจับตามองก็คือเมื่อมีการปรับเงินเฟ้อแล้วนะครับเงินกู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินกู้บ้านหรือหนี้สินต่างๆนะครับมันย่อมส่งผลมีผลกระทบนะครับต่อประชาชนแล้วก็หลายท่านนะครับที่มีหนี้มีสินอยู่แล้ว อย่างแน่นอนนะเพราะว่าพอเงินเฟ้อขึ้น ก็ต้องดูนโยบายของธนาคารต่างๆว่าจะมีการปรับนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับที่สูงขึ้นหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูนะอันนี้ไม่ได้จบแค่นี้นะครับไม่ใช่ขึ้นแค่นี้แล้วจบ อนาคตมันต้องมีขึ้นแน่นอนเพื่อค่อยมันเป็นการทยอยขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้กระทบหนักนะครับเพื่อไม่ให้หลายท่านมีผลกระทบหนัก นะครับคือเขาไม่ได้ขึ้นทีเดียวเขาจะค่อยๆทยอยขึ้นนะครับตามไตรมาสตาม นโยบายต่างๆนะครับตามกลยุทธ์ที่วางแผนไว้ก็ติดตามนะครับติดตามชมอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับว่า จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเงินเหล่านี้นะครับออกมา ในอนาคตหรือเปล่าหรือข่าวเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตนะครับให้ทุกท่านได้รู้จัก ให้รู้กันนะครับว่า ตอนนี้มีข่าวการเงินเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับและมีผลกระทบต่อเราในฐานะนะครับ ในฐานะประชาชนในฐานะคนที่ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างไรบ้างนะครับ